เหมือนกับทานไส้กรอก bucher มาเยอะมากเลยนะโอ้โหพลังดีมากเลย
อิ่มวันนี้อิ่มอิ่ม
อิ่มเลยนะ
ค่ะ
เมื่อสักครู่เป็นไงฮะคุณคชาคุณซานิสนุกไหม
มาก
นะ
มากแต่ไปเท่าเขานะคะ เขาสนุกมากกว่าเราอีกนะคะ
จริงนะแต่ผมชอบนะบรรยากาศแบบว่ามีความสุขอ่ะเป็นกันเองนะฮะวันนี้ก็ไม่แน่นะอย่างที่เราพูดกันบ่อยๆว่าอาจจะมีบินลัดฟ้าแบบคุณคชาคุณซานิก็ได้
ค่ะ โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
นะครับ
ใจดีมากถ้าจะพาเยอรมันเชฟเพิร์ดไปได้
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะคะคนนะ
นะโอ้โหนี่ก็เอาทุกเม็ดเลยนะ
เอาทุกเม็ดต้องได้
นะครับผมอ่ะเมื่อสักครู่นี้เราบอกว่า iPhone นะฮะออกพลึบออกพลึบออกพลึบรอบนี้เราจัดให้อีกหนึ่งเครื่อง
ค่ะ อืม
อีกหนึ่งเครื่องขอเชิญทีมงานเลยฮะมาเลยให้คุณคชาคุณซานี่แหละม้วนสดๆ
ให้ชาม้วนให้ชาม้วนชาม้วนลูก
ม้วนกันเลยแล้วก็หย่อนใส่กล่องใครอยากจะจับรางวัล iPhone 6 โอ้โหต้องมี
ซ่อน ทุกครั้งอ่ะซ่อนนะเขาก็จับได้ที่3อยู่ดี ไม่ต้องซ่อน
นะ รีบถ่ายรูปเลยฮะแล้วก็รีบแฮชแท็กให้เรานะสองคำพูดด้วยกันครับคำพูดแรกคือคำว่า BucherThailand อีกหนึ่งคำพูดนะคือคำว่าชมพู่พาเที่ยวเยอรมันปี2นั่นเองนะครับผม โอ้โห
เก็บไว้ที่เรา
คุณกระชาคนหน่อยคนหน่อย โอ้โห โอ้โหเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ไม่รู้แล้วนะเนี่ยเราแบบเนียนละเนียนละ เอาละฮะขอเชิญตั้งที่ตรงนี้ได้เลยนะใครเป็นผู้โชคดีเดี๋ยวเตรียมตัวแน่นอน
ค่ะ
ถามคุณซานี่ก่อนหนึ่งรอบดีกว่านะฮะเมื่อสักครู่เข้าไปนั่งพักแล้วเห็นจิ้มไส้กรอก bucher ทานด้วยเป็นไงฮะเป็นไง
ค่ะ ดีอร่อยมากค่ะแซ่บ
อยู่ท้องไหม
มากนะคะ
นะจริงๆแล้วก็จะเป็นมือพิเศษ
อยู่ได้จนถึงพรุ่งนี้
เออนะมือพิเศษก็สามารถทานได้
ค่ะ ใช่
คุณกัญชาก็เหมือนกันก็เห็นแอบจิ้มเข้าไปทาน
โอ้ยหมดไปเยอะแล้ว
กลับไปที่บ้านก็ต้องทานต่อนะ
ครับผม
นี่ถึงขั้นบอกที่บ้านนะคะ
นะก็ ว่า